เดี๋ยวนะศูนย์ บันบันบันแหม แหม ปากกันคนแน่ นี่มันอะไรอ่ะ
โอ๊ยเร็วเร็วเร็วจะสายแล้วเนี่ยเร็ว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  ที่ฝังศพอะไรอยู่ตรงนั้นอะ
ไม่รู้นี่มัน
เร็ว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 เบรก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 โอ้ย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 จะบ้าตาย ไปเร็วไปเร็วเดี๋ยวสายเดี๋ยวสายเดี๋ยวสายลืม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 
กินอะไรนะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
ขออันนี้ก่อนขออันนี้ก่อน
วิชาแรกวิชาอะไร เราอยู่ม.2 เราต้องมาห้องนี้
เบอร์สองนะ
ห้องวิทยาศาสตร์
เบอร์สองเลยเหรอ
คาบเรียนวิทยาศาสตร์มาห้องนี้
โอเค
โอเค
เราอยู่ห้องเดียว
เรานั่งด้วยกัน
ก็เดียวกันนะ
เรานั่งด้วยกัน
คุณครูยังไม่มาเลยป่านนี้
นั่งยังไง
ตอนเรียนแล้วเนี่ย
ใช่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  ไหนฉันดูซิว่าเราจะเริ่มเรียนตอนไหน
เออใช่
โอ้โหอีกนานเลยอ่ะสงสัยเรามาเร็วเกินยังไม่มีใครมาเลยเนี่ย
โอ้ใช่เดี๋ยวคุณครูก็มาเองแหละ
แป๊บนึงนะฉันขอวางคุณครูก่อน
วันนี้นะจ๊ะเด็กๆวันนี้คุณครู จะมา
สวัสดีค่ะ
ไหนอะค่ะ
คุณครูกระดูกมังกี้ค่ะ
วันนี้ คุณครูนั้น จะมาเรียน วิทยาศาสตร์นะจ๊ะ มาสอนนะจ๊ะแล้วข้อที่หนึ่งก็คือเอายาเขียวผสมยาม่วงก่อนเลย ทีนี้เอายาเขียวมายัง
ยังไงนะ
ยาเขียวผสมม่วงอ่ะ
อ๋อนี่อันนี้ไง อ้าวไงเด็กๆครูเป็นผู้ช่วยของครู กระดูก ลิงอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ คุณครูชื่อคุณครูพินนะจ๊ะ
กระดูกลิงอะไรนะ
คุณครูคนแรกมันชื่อกระดูกลิงไง
เอาละ
กินอะไรก็ไม่รู้อะ กระดูกอะไรสักอย่าง คุณครูบอกว่าชื่อคุณครูยาวก็เลยเรียกว่าลิงน่ะ
ทีนี้อะไรอยู่ข้างหลังเธอ งั้น
โอเคมา
เราได้แล้วค่ะคุณครู
เดี๋ยวฉันดูส่วนผสมก่อนนะ อันนี้เอาไว้ใส่ตรงนี้โอเค นี่ อ่ะอย่างแรกให้ทำเป็นสีน้ำเงินนะเฮ้ยฉันรู้เดี๋ยวฉันดูในนี้ก่อนนะ
ได้เดี๋ยวฉันเอายาสีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน สีน้ำเงินขาวกับดำเอ้ย
ยาสีเขียวไปผสมกับยาสีชมพู
ฟ้าฟ้ากับดำฟ้ากับดำฟ้ากับดำผู้ผิด
กลายเป็น ยาที่
ฟ้ากับดำฟ้ากับดำคือฟ้ากับดำแต่ว่าดำผสมนิดเดียวนะ
คนเขาจะมา หาคนแล้วก็ พาเขาไปในห้องน้ำแล้วก็สบู่หล่น แล้วอ่ะ
อ้าวไงพวก
อันที่สองก็คือเอา ผสม เอา น้ำยาสีขาวผสมกับน้ำยาสีม่วงมันจะเกิดผลร้าย
เพื่อนดูเราเต็มเลยอ่ะเพื่อนดูว่าเราทำได้เพื่อนดูเราเต็มเลยเห็นไหม
มันจะมี <coughs> เออจริงด้วย แล้วเสร็จแล้วก็เอาส่วนผสมนี้เข้าไปในส่วนผสมที่พวกเราใช้ไว้อยู่อ่ะ
จำไว้นะพวก
ซับซ้อนมากเลยไม่รู้เรื่องอะไรเลย นะขอไปวางเด็กนักเรียนทุกคนก่อน
เธอดูนั่นดิเธอไปนั่งทับเพื่อนทำไม
ไม่ได้นั่งไม่ได้นั่งเมื่อกี้ไม่เกี่ยว ทีนี้เอากระดูกออกเอากระดูกออก โอเคอ่ะเฮ้ยคืนนี้เราต้องทำได้เนอะนะ
ใช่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 เพื่อนดูเราเป็นตัวอย่างไงเออใช่ใช่
เราเก่งกว่าเพื่อน
อ่ะเสร็จแล้ว ใครเสร็จแล้วเอามาให้นะเป็นผู้นำคนหนึ่งเอามาให้ครูอ่ะเดี๋ยวฉันเอาไปเองเลยเดี๋ยวฉันเอาไปเองมา
นี่เลย ยานี้เลย
เดี๋ยวฉันเอาไปเองมา
นี่ค่ะคุณครู
อ่ะเดี๋ยวฉันเอาไปเอง ไปไปไป
ให้ด้วยกันให้ด้วยกันมา ให้ด้วยกันมา
อ่ะไป
นี่ค่ะคุณครู
นี่ค่ะคุณครูมิสแกนค่ะ
ให้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ขอบคุณค่ะคุณครู ทีนี้เราได้การบ้านอันนี้มาเขาบอกว่าให้เราเขียนโจทย์ที่เหมือนกันนี่อะไรนี่แหละเอาไปเธอทำเองนะ
อุ้ยอันนี้มันตอบได้ง่ายมาก อันนี้มันต้องเป็น6เนี่ยอันนี้6เลยเนี่ย อุ้ยมันยากอ่ะ เฮ้ห้ามดูกัน
อะไรยาก
เดี๋ยวฉันทำก่อนนะ โอเคฉันเสร็จแล้วล่ะเดี๋ยวฉันเอาไปส่งครูก่อนนะ โทษ
ก็เดี๋ยวคนอื่นก็พากันหมดเลยอ่ะ
นี่ค่ะคุณครูเอาไปส่งบนโต๊ะเลยใช่จ้ะใช่จ้ะโอเคค่ะ เรียบร้อยไหนดูน้ำยาผสมสิ
เนี่ยค่ะแน่ คุณครูบอกว่าให้เอาบัตรประชาชนของทุกคนมาให้เพราะว่า <coughs> เขาจะทำสแกนอะไรนี่แหละ
เพราะว่า
เนี่ยค่ะ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
แค่รอจบคาบเรียนแล้วเดี๋ยวคุณครูเอามาให้
โอเคได้ โอ้ยฉันทำไม่ได้อะช่วยหน่อย
โอ้เดี๋ยวฉันหัน
โอ้ยเราดูการ์ตูนรอดีกว่าเนาะ ดูซิว่าอันนี้มันต้องตอบ6หรือว่า8นี่เดี๋ยวฉันส่งไปให้เธอนะเพื่อเดากับฉัน
Mr. Bombastic
อุ้ย5 เศษ 6 เท่ากับเท่าไหร่อ่ะเธอ
Bombastic คันนี้เธอจะเลือกอะไรระหว่างขนมปังหรือว่าลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่
ตอบหมดเลย
<laughs>
คิดไม่ดี
เผื่อถูกหวย
เปล่า
มามามา
กริ๊งกริ
มามาหมูเด้งหมูเด้ง
๊ง กริ๊ง
ยอม
กริ๊ง
ความสำเร็จ
ไอ้สำคัญเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว คาบเรียนอันนี้ก็คือ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพขอบคุณค่ะคุณครูเดี๋ยวเธอเรายังไม่ได้คืนเลย
ทีนี้
ฉันได้คืนแล้วนะ
แต่ว่าฉันปวดฉี่ฉันไปก่อนนะ
เดี๋ยวฉันหยิบมาให้แล้วกัน
Girls boy Sigma boy
โอ้ยมินดี้อยู่ไหน
โหดูดิสวยมากเลยสวยกว่าเดิมอีกโหห้องน้ำนี่สวยอลังการมาก เตือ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 
โอ้ยมินดี้อยู่ไหนเนี่ยไปห้องน้ำตรงไหนแล้ว
เสร็จละเสร็จละล้างมือดีกว่า
มินดี้อย่าลืมลบโครงกระดูกของเธอด้วย
อะไรเหรอ
โครงกระดูก
ไหน
ในห้องนั้นอะ
ห้องไหน
อุ้ยลืมไปเลยว่าวันนี้เรามีการแสดงน่ะ เราไปกันเถอะ
เออใช่ไปไปไป การแสดงที่ยิ่งใหญ่
อุ้ยเรามาผิดที่ แต่ไม่เป็นไรยังไม่มีคนดู โอ้โหแสงจ้ามากฉันไปปรับแสงก่อนนะเดี๋ยวมา
เฮ้ยเนี่ย เราไป
ละครก็ต้องมืดละครก็ต้องมืดหยก
เดี๋ยวนะพวกเราต้องแต่งหน้าอะไรก่อนเนาะเธอนะ
ฉันต้องปิดไฟก่อนถ้าเกิดว่าปิดไฟอ่ะมันจะทำให้เราซาบซึ้งขึ้น
ฮะ
เดี๋ยวฉันไปเปิดไฟตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวมา ถ้าเปิดไว้แบบนั้นแหละ เอาแบบเถื่อนไหม หรือว่าจะเอาแบบสีม่วง
ผีเถื่อน
อะไรเถื่อนอะ
เลือกการแสดงสีม่วงอันนี้แล้วกัน
อะไรเถื่อนอ่ะคิมี่อะไรเถื่อนอ่ะ
เปล่า นี่ไงเถื่อนโอเคได้แล้วสีม่วงนี้แหละ เธอไปเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไม่ใช่อันนี้อ๋ออันนี้ก็ได้เพราะว่าเราจะต้องเต้นกัน
เถื่อน
ไป วันตรุษจีนเราก็ต้องเต้นเดี๋ยวฉันแต่งหน้าก่อนถอดเมสก่อน
เถื่อนตรงไหนอะ ถอดแมสก่อนฉันถอดแมส
ไม่ต้องถอดแว่นตาหรอกมั้ง
เนี่ยกิน โหจอชื่อแล้วเฮ้ยจอชื่อลอยจอย โหมีผมหน้าหมาปลอมด้วย ผมหน้าหมาปลอมคือแบบโหบังตาบังเตอมาก เนี่ย
เออเอากระเป๋าก่อน
เราจะรับบ ทเป็นลุงแก่
ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
เราจะเต้นปกติธรรมดา
ก็ได้ อ่ะ
อุ้ยเธอฉันต้อง
มองปุดดิ
แบบแต่งหน้าก่อนและ
เราแต่งหน้าเสร็จแล้วเหมือนแต่งหน้าเลย โอ๊ยลืม
ฉันต้องยิ้มตลอดเวลาล่ะฉันเป็นคนลืมยิ้มน่ะฉันเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบยิ้มแต่ฉันก็ต้องยิ้มอยู่ดีอ่ะ
ลืม Last Christmas I gave you my heart,
ไอ้ฉันแต่งผิด ไอ้ฉันแต่งอย่างนี้เลยดีกว่าแค่ใส่กิ๊บอะไรอย่างนี้
but the very next day you give it away. This year, saving from tears, I give you someone special.
ร้องเพลงอะไรคะ
ฮะ
ได้ยินนะ ได้ยินนะ
ได้ยินว่าอะไร
อุ้ย แล้วปลูกบนหัวดีไหม
เอาไปเถอะเอาไปเถอะ สมมติ ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไร เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เออเอออืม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  ฉัน โอ้ย
อ๋อเพื่อนมาดูการแสดงแล้วมีคนมาดูการแสดงแล้วเฮ้ย Mindy เดี๋ยวฉันกลับเข้าไปก่อนนะเดี๋ยวเขาจะเห็นฉันก่อนไม่ได้
เราแป๊บนึงนะคินี่
ได้
ทีนี้ไปหลังเวทีก่อนเธอไปแต่งหน้าอะไรก่อน
ได้เลย
อย่าเพิ่งออกมานะโอเค โอเค
ไม่ออกนะ
ปิดม่านก่อนปิดม่านก่อนนะ
ถ้าปิดเอง
โอเคเดี๋ยวนะปิดม่านก่อนเดี๋ยวถ้าเกิดมันเริ่มเมื่อไหร่เดี๋ยวกรรมการบอกนะ
โอ้หน้าตาเซ็กซี่จังเลย
1 2 3เริ่มไป
ออกไปก่อนเลย
ตื่นไล่คงชื่อสายชื่อดาให้นายชาลาโว
เธอไม่หยิบไมค์เหรอเมนดี้
โชทาพูทา โอชื่อดาโชซา
กลับไปก่อนยังไม่ต้องมาฉันนะ
ซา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 วิกรรมการบอกให้เธอมาแล้ว ซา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 
จ้าเชียจ้าเชียวจ้า
小是好是
จ้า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 
我爱你，我少说是我的帅帅帅
จ้า จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า จ้า
好吃是菜，
จ้า
好吃炒炒菜，
จ้าจ้า
我说
จ้า
帅帅
จ้าจ้า
是啊，帅
จ้าจ้า
是好吃，
呀呀，呀呀呀呀
好
呀呀呀呀
ลืมเราต้องตัวขาว
呀呀呀呀呀呀呀！
สอดสอดใส
下什么什么呀呀呀耶！
จ้า
下个下
โอจาซู
耶下咩下下西呀呀！下下下下下呀咩呀呀下下
จบแล้ว อีกคนนึง อีกคนนึงมาแล้ว
下下。
อีกคนนึงมาแล้ว เรานึงนะ
โอเค
เดี๋ยวนะ
ฉันไปนั่งบนก่อนนะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เถอะเอาใหม่สนุกดี
ไม่ได้ คนนี้เขามาแล้ว เขาต้องมาร้องเพลงก่อน เปิดอะไร
ร้องใหม่เราต้องร้องใหม่
ไม่ได้
ต้องร้องท่อนใหม่หมดเลย
เดี๋ยวนะทีนี้เรามานึ่งเราแป๊บนึงเราแป๊บนึงนะ เราแป๊บนึง เดี๋ยวขอ เอา เดี๋ยว นี่อ่ะไปทีนี้ไป เริ่มเวทีแล้ว
ฉันต้องหลบหลังก่อน
เราต้องไปดู เราจะไปดูหลบหลังกัน ให้พายถือนาชอ
เฮ้ย ฉันมีแสดงการร้องเพลงอีกอะ
วี นี่นาชาชูชาชูดาชา
เดี๋ยวฉันต้องร้องเพลงอีกอะ
ฮาชูชาชู ชาชา ฮูไฟชูชา
เขาเสร็จหรือยังอะ
ไอชูชาชู
เขาดูอายๆนะเนี่ย
ชู ชู ชา โอลายูฮา โอชาชูชา
เย้เอ้าเพื่อนมาแล้ว เพื่อนคนที่เขาจะมาร้องเพลงชาชาอะไรสักอย่างนี่แหละเนี่ยมาแล้ว
นี่เขามาแล้วเขามาแล้ว คนนี้เขาเต้นเก่งมากเลยรู้ไหม
แป๊บนึงเดี๋ยวฉันพาเขาไปแป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันพาเขาไป
ใครชาจ้า
นั่นแหละคนนั้นแหละ เฮ้ยฉันต้องร้องกับเขาเพลงเนี้ย
เหมือนกันเหมือนกัน หนึ่งสองสาม หาเธอสอนเขาคือชอบรอ
ชาชา ชา
คูรูโซ
ยา
เซ
ยายาชามิชายา
เธอ ชา คูทาคูทาปอ
ยา ชายา
วา วา
ชา
โอโซลาซา โอทาโอฮา ฮาโซ
ชา
ลาดาโก
ชามิ
มิกกี้
ยา มาชาชามิ ลาชาโย
โอโคชูโค
วะ อี
โค
ชามา ยาเยชามาชิ
โห จอไลน์เขาคือแบบใหญ่มากเลยอะ
ชามาชาเสียมีชีมู ยะ ชาชีเชียวชีชา
โซโซชูโซโซซาโซซีโซซา
วะโจ วะ ชีชา วะชาชา
โซโซ
ชาชา
โซ
ชาชา พวกเราวันนี้ขอขอบคุณที่เพื่อนๆมาดูกันนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ตามมานะ โอเค โอเค
นี่
อะไร
เราไปกันเถอะไป มาหมดแล้ว
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงเลยมา คุยกับเมนดี้หน่อยไหมยังเอ่ย
ว่าไงจ๊ะ
ทำอะไร พรุ่งนี้ฉันไปทัศนศึกษา โอเคไปตอนนี้เราถึงเวลาแป๊บนึงขอพักให้ก่อน ตอนนี้เราถึงเวลาที่เราจะต้องกลับบ้านไป หยิบของแล้วก็เราจะต้องขึ้นเครื่องบินไปหาปู่ย่าแล้วแหละ ไปกัน
ยาคุณยาย ปะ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  เดอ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 
ฉันออกมาทางอื่นอ่ะ เราไปบ้านกันก่อนบ้าน แป๊บนะเดี๋ยวฉันมาไป บ้านหลังเลขที่เท่าไหร่ บ้านหลังเลขที่19จะสร้างบ้านรอกันนะนี่
19ไหนอะ
สมมติว่าบ้านเราเป็นบ้านที่มีน้องอยู่ด้วยใช่ไหม
เออ
แล้วเขาไปแล้ว
บล็อกสบิลเขียนไงบล็อกสบิล
ก่อสร้างเร็วๆเสียได้หรอก
ก็ใช่
แป๊บนึงขอพักให้เสร็จก่อน
BLOX บล็อก
No Sigma เลยอะทุกคน
เมนดี้เธอถึงยัง
ขับอยู่ <laughs> ตอนนี้อยู่ครึ่งทางแล้ว ใกล้มาถึงแล้ว โอเคมาถึงแล้วมาถึงแล้ว มาถึงแล้ว มาถึงแล้วปะ
ไป นั่นบ้านฉันเอง
บ้านสวยมากเลยนะ
เดี๋ยวอย่าลืมล็อกรถเมนดี้แป๊บนึงแป๊บนึงอยู่เฉยอยู่เฉย
ฉัน
เธอล็อก
ล็อกรถ
อ่ะ เดี๋ยวเธอเข้าบ้านมาเองนะเดี๋ยวฉันไปเก็บของก่อน
ได้ เดี๋ยวฉันไปแข่งของที่ฉันจะเอาไปวันนี้นะคะทุกคน
ได้เลย
มา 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 มาตึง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 
ดึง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  ของ
โอ้มีที่ปิ้งขนมปังด้วยโอ้โหอัปเดตใหม่ดีมาก
ฉันเก็บของเสร็จแล้วแหละ
ที่ปั่นเครื่อง
เดี๋ยวฉันเปลี่ยนชุดก่อน
เซาโคโซ ชิโว ฮารุโซชิโอ
Construction.
ทีนี้มานี่เร็วมานี่เร็ว มานี่เร็ว
กำลังไป
มานี่ เดี๋ยวนะฉันแพ็คกระเป๋าก่อนนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราจะเอาไปนะทั้งหมดในกล่องนี้
ได้ เดี๋ยวฉันออกไปข้างนอกรอนะ
แล้วก็
เร็วๆนะเราสายไม่ได้นะ มินดี้หลังจากเล่นอันนี้เสร็จเดี๋ยวเธอมาที่นี่ได้ไหม
เดี๋ยว ได้
วอลลุ่มมันไม่ได้ วอลลุ่มมันเสียงสูง เสียงพอประมาณ แล้วมาก็บอกให้คลิกเบาลงมันเบาไม่ได้ถ้ามันเบามันจะเป็นแบบนี้เลยฟังนะ
อะไรหรอ
เป็นแบบนี้เลย อะไร
อะไร
ออกมายังฉันจะขับรถพาไปเอง
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงฉันจะพาแมวฉันไปด้วยดีกว่า อุ้ยไม่ฉัน
อย่าเอารถยนต์ไปนะ
ขอโทษขอโทษขอโทษมากเลย
เอารถกอล์ฟไป
ฉันจะเอาปลาฉันไปด้วย
เร็วเร็ว
นี่เธอทำผมแบบนี้ไหมพรุ่งนี้
โอเคเก็บของแล้ว
เอา ฮะ ได้
แค่นี้เราด้วย เราด้วยเดี๋ยวนะ
เร็ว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 
ฉันขอวางกระเป๋าก่อน วางไม่ได้ด้วย
วางเลย
โอเค วางแล้ววางแล้ว
วางแล้วไปแล้ว อ้าวฉันมาผิดทางอ่ะ จะถอยก่อน
ของเราเยอะมาก
ฉันรีบอยู่เธออย่ารีบ ต้องรีบแล้วซ้าย เครื่องบินไปทางไหนนะทางนู้นหรือว่าทางนี้ทางนี้เนาะ อย่าตีปากเด็ก
ตรงเลยตรงเลย
เป็นหวา
ตรงเลยทีนี้ตรงเลยตรงเลย ตรงอีก เออ ตรงนั้นน่ะแหละ
เร็ว
ไปจอดเลยไปจอดเลย
เร็ววิ่งไปแล้ว
ไปเราต้องขึ้นรถแท็กซี่นะหลังจากนี้ นี่ทีนี้วางเลยวางเลย อุ้ยเราอยากรู้ว่าอะไรอยู่ข้างในอ่ะ What the
ไปเร็วมินดี้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไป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  แต่เราจะตกเครื่อง
เออเดี๋ยวนะ ทีนี้ ทีนี้
ฮะ
เออเราวางก่อน โอเค ปะปะปะ
ไปเร็ว
อย่าวิ่งมาดิ เร็วๆเขาจะออกแล้วใน5 4 3 2 1
ไม่ออกเลยแล้วก็ไปแมปอื่นเร็วเร็วเร็ว
ป้า